ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV วันนี้มาที่เรื่องของมาตรการการผ่อนคลายเชิงปริมาณของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หรือมาตรการที่มีชื่อว่า quantitative easing ตามปกติแล้วเนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อ กระตุ้นให้เกิดการกู้ยืมเงินในเศรษฐกิจ กระตุ้นให้มีการปล่อยสินเชื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการลดดอกเบี้ยเป็นนโยบายการเงินแบบเดิมๆแบบที่เป็นนโยบายการเงินในเชิงคุณภาพ ในรูปแบบที่ไม่ใช่ quantitative easing นะแต่ว่านโยบายการผ่อนคลายการเงินเชิงปริมาณในแบบที่ทางเฟดได้ทำมาเนี่ยเป็นเวลาหลายปีแล้วเนี่ย เป็นนโยบายในรูปแบบที่มีการเข้าไปซื้อตราสารหนี้จดจำนอง แล้วก็พันธบัตรของรัฐบาล และในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปถึงการเข้าไป manipulate หรือไปชักใยการเคลื่อนไหวในการซื้อขายในตลาดพันธบัตรมือสองธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ว่า ให้เฟดนั้นเข้าไปมีบทบาทอย่างชัดเจนในตลาดพันธบัตรเอกชนเลย เข้าไปซื้อเลยเข้าไป monetize corporate debt ในรูปแบบที่นานทีจะทำแล้วแน่นอนนานทีปีหนจะทำใน จำนวนมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ ในแต่ละเดือน 85,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำต่อเนื่องกันมานานจนถึงตอนนี้ปรากฏว่าพอเฟดประกาศว่าจะยุติโครงการนี้ หุ้นตกกันทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นตลาดในเอเชียในญี่ปุ่นในจีน ในยุโรป ในฝรั่งเศส ในเยอรมัน ในตลาดกำลังเกิดใหม่ อย่างเช่นตลาดหุ้นของไทยนะหุ้นตกกันหมดเลย เพราะว่า นักลงทุนนั้นได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับการถูกอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ ในแบบที่เกินเลยแบบสุดโต่งอย่างนี้มานาน เรียนรู้จนถึงขั้นที่ไปพึ่งพาอาศัย ว่าจะได้เห็นราคาของหุ้นสูงอยู่ระดับที่เกินจริง เหมือนอัดฉีดสเตียรอยด์ โดยที่อาจจะลืมไปว่าพอถึงเวลาพอเฟดถอนนโยบายนี้ มันก็ทำให้ทุกอย่างปรากฏชัดเจนว่าราคาเนี่ยมัน inflate หรือ มันได้รับการสูบเป่าขึ้นมา จนบวมเป็นเหมือนบับเบิ้ลหรือฟองสบู่ ที่อยู่ได้เพราะว่าเฟดนั้นอุ้มชูให้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่ตกทุกวันนี้ที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะทั่วโลกในเมืองไทยแล้วก็ยังตกต่อเนื่องอยู่จนถึงทุกวันนี้และแม้กระทั่งราคาทองเนี่ยมันเป็นไปตามกลไกตลาดอยู่แล้วเมื่อเฟดนั้นประกาศที่จะยุตินโยบายนี้ คราวนี้ก็มีหลายคนที่มองว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่ดี นะครับนี่เป็นเรื่องที่ทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุน หลายคนก็วิเคราะห์กันไปว่าพอเฟดหยุดนโยบาย QE เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจโลกนั้น ยุบลงมาหรือฟุบลงมา อิทธิพลที่จะมีต่อกำลังใจหรือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้นก็จะเห็นปรากฏชัดเช่นเดียวกันกำลังซื้อมันก็จะไม่มีแรงผลักดันเหมือนเดิมบรรยากาศในการลงทุนมันก็จะไม่คึกคักเหมือนเดิม ไปไปมามาถึงเวลาเนี่ยเศรษฐกิจโลกมันก็จะรับผลกระทบในแง่ลบไปด้วยจากการที่เฟดหยุดนโยบาย QE นั่นเป็นความเข้าใจและเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ที่คุณอาจจะได้เห็นได้ยินได้ฟัง จากคนที่อยู่ในแวดวงการลงทุนจากคนที่เล่นหุ้น แต่วันนี้ที่ผมพูดถึงประเด็นนี้ในรายการนี้ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เฟดทำตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเห็นสัญญาณที่ชัดเจน ในเศรษฐกิจของเขาเองในเศรษฐกิจของสหรัฐ ว่าอัตราการเจริญเติบโตของ GDP มันเริ่มสูงขึ้นและในขณะเดียวกันอัตราการว่างงานมันเริ่มลดน้อยลง น่าจะต่ำกว่า 7% หรือ 6% ได้ภายในปี 2 ปีและในขณะเดียวกันเขาเห็นวี่แววแล้วว่าดอกเบี้ยมันจะกลับมาอยู่ในช่วงขาขึ้นภายในปีหรือ 1 ปีครึ่ง พูดง่ายๆมันมีสัญญาณที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐมันมีสัญญาณที่แสดงให้เห็นได้เลยว่ากำลังซื้อของคนอเมริกันกำลังจะกลับคืนมามันมีสัญญาณที่เห็นได้ชัดว่าได้มีการปล่อยสินเชื่อสำหรับธุรกิจ เพื่อนำไปสู่การลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นโดยภาค corporate ภาคธุรกิจซึ่งนำไปสู่การจ้างงานที่เพิ่มขึ้นซึ่งนำไปสู่กำลังซื้อของชาวอเมริกันที่จะกลับมาอยู่ในระดับอย่างน้อยเท่าเดิม ซึ่งจะนำมาสู่การส่งออกสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับตลาดอย่างเช่นตลาดของไทยส่งออกไปสหรัฐนะเพราะฉะนั้นปัจจัยบวกมันเริ่มเห็นชัดแล้ว เบน บานังกี้ประธานเฟดเข้าถึงประกาศว่าถึงเวลาที่จะต้องหยุดนโยบายนี้ คนที่มัวแต่ไปมองว่าหุ้นมันตก นะฮะแล้วนัยยะก็คือมันจะกระทบต่อจิตวิทยานักลงทุน หรือกระทบไปแล้วหรือนัยยะก็คือว่ามันจะกระทบในระยะกลางต่อ บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคในประเทศไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือในหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยถ้าไปมองอย่างนั้นผมคิดว่ามองโลกในแง่ร้ายมากจนเกินไป เหตุผลหลักที่เฟดหยุด QE ในรอบนี้ก็คือ QE มันมีผลดีแล้วหรืออย่างน้อยมีผลในระดับที่เขาพอใจ และนอกเหนือไปจากนั้นคือเขามั่นใจว่าเศรษฐกิจสหรัฐภายในปีหรือปีครึ่งมันฟื้นตัวอย่างชัดเจนแน่นอนถ้ามองในมุมนั้นผมคิดว่าคนที่ติดตามข่าวสารเศรษฐกิจในบ้านเราก็น่าจะมีความไว้วางใจได้ว่าภายในปีหรือปีครึ่ง ตัวเลขการส่งออกของไทยก็น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมอัตราการเติบโตของการส่งออกก็น่าจะสูงเหมือนเดิม 14-15% น่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้อัตราการเจริญเติบโตของ GDP ไทยก็น่าจะสูงกลับมาในระดับเดิมเช่นเดียวกัน 5 6 7% ทำได้ไหมก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการจ้างงานก็จะ pick up นะก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันในประเทศไทยกำลังซื้อนะกำลังการลงทุนของบริษัทใหญ่ๆของไทยก็น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิม นะภาวะการซบเซาทางเศรษฐกิจก็น่าจะไม่แย่เท่ากับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าสัญญาณชัดเจนจากสหรัฐในครั้งนี้ในการที่เขาถอย QE ทุกอย่างจะได้กลับสู่ภาวะปกติสักทีไม่มีฟองสบู่ในตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นมาเพราะนโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณสหรัฐ และในขณะเดียวกันเนี่ยนักลงทุนจะได้ทำใจปรับตัวเข้ากับสภาพที่แท้จริงที่ไม่ได้ไปอ้างอิงนะฮะราคาที่ถูกอินเฟลทขึ้นมาด้วยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ และที่สำคัญมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัว ยืนได้เอง โดยที่ไม่ต้องมีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบอย่างต่อเนื่องอย่างนานจนเกินไปโดยธนาคารกลางสหรัฐเป็นสัญญาณที่ดีน่าจะรู้สึกดีใจด้วยซ้ำไปที่เขาหยุด QE หุ้นตกชั่วคราวปรับตัวทำใจกันถึงเวลามันก็ไปได้หลังจากนี้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูถ้าเกิดเบอร์นันเก้ไม่อยู่ใครจะมาแทนในช่วงต้นปีหน้าสักครู่ครับ ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวเศรษฐกิจในยุโรปยังไม่ฟื้นตัวนะครับเศรษฐกิจที่เป็นเสาหลักของยุโรปก็จะเหลือเยอรมันกับฝรั่งเศสถ้าไปดูตัวเลขในฝรั่งเศสล่าสุดสำนักงานสถิติแห่งชาติฝรั่งเศสระบุว่าเศรษฐกิจฝรั่งเศสปีนี้น่าจะหดตัว 0.1% อัตราว่างงานน่าจะเพิ่มสูงขึ้นเป็น 10.7% นะครับ อันนี้คือดีแล้วนะฮะในยุโรปเนี่ยที่ไม่ดีก็จะมีกลุ่มพวกโปรตุเกส พวก กรีซแน่นอนมีอิตาลี มีปัญหาหนี้มีปัญหา GDP ปัญหาการว่างงาน แต่ในประเทศที่ถือว่าดีฝรั่งเศสหรือเยอรมันก็ยังมีปัญหาเช่นเดียวกัน นะครับเยอรมันยังพอไหวแต่ว่าฝรั่งเศสที่คุณไปดูเนี่ย รัฐบาลคาดว่าเศรษฐกิจจะโตได้ 0.1% ก่อนหน้านี้แต่ว่าตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันเหลือ 0.1% ติดลบแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยมีการคาดหมายว่าอัตราว่างงานตลอดทั้งปีจะเพิ่มขึ้นจาก 10.4% เฉลี่ยมาเป็น 10.7% ทั้งที่ฟรานซัวรองประธานาธิบดีฝรั่งเศสสัญญาว่าพอเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยจะหางานให้คนฝรั่งเศสทำและจะลดอัตราการว่างงานลงให้ได้ภายในปีนี้แต่ว่าอัตราว่างงานเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจฝรั่งเศสในช่วงครึ่งปีหลังปรับตัวดีขึ้นในทิศทางที่จำกัดหลังจากที่มีการเติบโตลดลง 0.2% ในไตรมาสแรกของปี 56 คาดว่าจะฟื้นตัว 0.2% ในไตรมาส 2 หลังจากนั้นจะซบเซาในไตรมาส 3 ขยายตัว 0.1% ในไตรมาส 4 แต่ว่าทั้งปีติดลบ 0.1% นี่เป็นตัวเลขเฉลี่ยมาจาก ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติฝรั่งเศส ออลองแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆนะหรืออาจจะใช้เวลาในการแก้ปัญหานานเกินไป คนฝรั่งเศสก็ไม่ค่อย happy กับรัฐบาลของออลองสักเท่าไหร่ อุปสงค์ภายนอก โดยเฉพาะจากเยอรมันก็ช่วยยกระดับการส่งออกได้ในครึ่งปีหลัง มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคในประเทศ ซึ่งเป็นนกลไกหลักหนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะปรับลดลง ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ โดยกำลังซื้อของครัวเรือนน่าจะลดลง 0.2% นะในปี 56 หลังจากที่ลดลงมาแล้ว 0.9% ในปี 55 ซึ่งก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะ คนนั้นเริ่มที่จะออมซื้อสินค้าน้อยลง ลงทุนน้อยลง พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะครับ หลังจากที่เบนเบอร์นันกี้นั้นได้รับการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีบุชเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานธนาคารกลางสหรัฐ เขาก็ได้สร้างผลงานในการทำงานร่วมมือกับเฮนรี่พอลสันอดีตรัฐมนตรีคลังของยุคบุช ในการแก้ปัญหาวิกฤตซับไพรม์วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในแบบที่ถือว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ของ เศรษฐกิจสหรัฐก็ว่าได้ หลังจากนั้นเขาได้รับการ แต่งตั้ง โดยโอบามาให้อยู่ต่อไปอีกสมัยหนึ่งแล้ว เบอร์นันกี้เนี่ยจะอยู่ครบ สองวาระ นะครับแล้วก็จะเป็น ผู้นำธนาคารกลางที่ถือว่าจารึกชื่อตนเองลงไปในประวัติศาสตร์ ถามว่าเขาจะอยู่ต่อเป็นไปได้ไหม ก็อยู่ที่ ประธานาธิบดีโอบามา แต่ว่าถ้าเกิดจะมีการแต่งตั้งคนใหม่ ซึ่งแนวโน้มสูง โอกาสที่จะเป็นผู้หญิงคนนี้ มีมากกว่าคนคนอื่นนะครับ มีการคาดการณ์ใน Wall Street กันว่าจะเป็นเจเน็ต เยเลนซึ่งเป็น คนที่ เคยสอนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เคยสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ นะฮะแล้วก็ จบทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัย บราวน์แล้วก็มหาวิทยาลัย เยล นะครับ คือได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการ ไอวี่ลีกสุดยอดแน่นอน แต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเยเลนเนี่ยเคยไปเป็นที่ปรึกษาให้กับประธานาธิบดีบิลคลินตัน แล้วก็อยู่ในคณะกรรมการ ของระบบธนาคารกลางสหรัฐอยู่มานานแล้ว แล้วก็เคยเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และประธานของธนาคารกลางสาขาซานฟรานซิสโก แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย มีผลงานทางวิชาการออกมาอย่างต่อเนื่อง ได้รับความไว้วางใจจากประธานาธิบดีโอบรักโอบามาไหม คงจะได้ ได้รับความไว้วางใจจากแวดวงวิชาการ นักลงทุนคนเล่นหุ้น คนที่อยู่ ในสหรัฐในระดับนักการเมืองสสสว ส่วนใหญ่ไหม คงจะได้รับการแต่งตั้งก็คงจะง่าย คงไม่มีปัญหาเรื่องอื้อฉาวอะไรเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นคนก็ถามผมมาว่าโอเค ถ้าเบอร์นันเก้ไม่อยู่ต่อพอถึงมกราคมปีหน้าแล้วเป็นคนอื่นเนี่ย จะเป็นใคร คำตอบง่ายๆ ก็คือจะเป็นเจเน็ต เยเลนไม่น่าจะเป็น คนอื่นนะครับแล้วก็คนนี้เขาแต่งงานกับ ศาสตราจารย์ที่เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลด้วยนะฮะที่มีชื่อว่าจอร์จเอเคอร์ลอฟนะครับแล้วก็ลูกสอนอยู่ที่ MIT ด้วยสอนอยู่ที่วอร์วิกจบ MIT นะครับ พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดู Daily Quote จาก Niall Ferguson กัน ประชาชนในแต่ละประเทศก็จะมีลีลาในการชุมนุมที่แตกต่างกันนะครับบางอย่างก็น่าลอกเลียนแบบบางอย่างก็ไม่น่าลอกเลียนแบบของไทยที่ดังที่สุดก็คือพันธมิตรนั้นยึดทำเนียบยึดสนามบิน เสื้อแดงเทเลือดหน้าบ้านนายกตอนนั้นโอ้โหเป็นที่ฮือฮากันทั่วโลก สื่อมวลชนก็รายงานกันแบบสนุกสนานนะครับใส่สีตีไข่กันอย่างเต็มที่จริงๆแล้วพฤติกรรมการชุมนุมในเมืองไทยเนี่ยจริงก็ไม่ได้น่าลอกเลียนแบบสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามีพฤติกรรมการชุมนุมที่อาจจะบอกว่าเท่แล้วก็น่าสนใจ น่าเลียนแบบดูเพราะว่า ไปมามันแบบสันติดีแล้วก็แบบที่สร้างกระแสได้ดี เหมือนกันนะครับจะมีภาพให้ดูนิดนึงก็ดีเหมือนกันว่าผมพูดถึงอะไรคือที่เขาชุมนุมกันตอนนี้ที่บราซิลเนี่ยนะฮะผมยกตัวอย่างบราซิลเขามี barbecue protest เขาเข็นเตาบาร์บีคิวออกมาปิ้งย่างเนื้อไก่แบบกินกันสนุกสนานเสร็จแล้วชุมนุมกันต่อ มันเหมือนกับเวลาคนไทยชุมนุมแล้วมีคอนเสิร์ตนะฮะของบราซิลก็มี barbecue protest นี่ฮะมีกิจกรรมเล่นวอลเลย์บอลนะฮะผมก็จะว่านี่ที่ตุรกี แต่ว่าที่ตุรกีที่ผมชอบที่เขาทำเนี่ยมันมี standing man standing man คือมันนอกเหนือไปจากกิจกรรมต่างๆที่เขาจัดเนี่ยเวลาก็หลังจากที่เขาถูกเคลียร์ม็อบแล้วพยายามกลับมาใหม่เนี่ยมันต้องสร้างกระแสใช่ไหมฮะ มี standing man คนยืนแล้วก็ล้วงกระเป๋า ยืนล้วงกระเป๋าเนี่ยให้ดูเหมือนว่าแบบไม่สนใจใยดีรัฐบาลจะมาเคลียร์พื้นที่ชุมนุมก็เชิญ นั้น standing man เนี่ยมันไม่ใช่แค่เต็นท์ที่กางแล้วนอนใส่หน้ากากขาวอย่างนี้ซึ่งอันนี้เมืองไทยก็อาจจะมีเหมือนกันถ้าคุณไปดูท้องสนามหลวง standing man ของที่ ตุรกีนั้น น่าสนใจนะครับแล้วก็ดูเท่ดีนะฮะเดี๋ยวพยายามหาภาพ ที่เป็นภาพ standing man ให้ดูนิดหนึ่งแล้วก็จะได้เห็นว่ารสชาติ ในรูปแบบของการชุมนุมในตุรกีเขาเป็นอย่างไรอย่างไรก็ดี ในประเทศต่างๆเหล่านี้เขาก็พยายามเรียกร้องในสิ่งที่ไม่ค่อยที่จะเหมือนกัน นะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่คือบางทีคุณเดินหน้าชนกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งก็มีความชอบธรรมในการออกนโยบายที่เป็นตัวแทนประชาชน มันก็ไม่ง่ายในโจทย์นี้ Daily Quote วันนี้นะฮะ Niall Ferguson สอนอยู่ที่ Harvard นะครับเป็น Fellow ที่ Oxford เคยออกมากล่าวหาจอห์นเมนาร์ดเคนซึ่งกล่าวหาเสร็จแล้วขอโทษไปแล้วนะฮะ ว่าที่เคนไม่เข้าใจ ในการลงทุนระยะยาวของประเทศว่าบางทีมันไม่คุ้มแล้วก็สร้างนี้ไว้ให้กับชนกลุ่มชนชั้นต่อไปเนี่ยนะฮะหรือ generation ต่อไปเนี่ยยุคต่อไปเนี่ยพวกเคนนั้นเป็นเกย์ นี่คือสิ่งที่เฟอร์กูสันพูดแล้วออกมาขอโทษไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเอา มาในบริบทของความที่ สิ่งที่เฟอร์กูสันพยายามที่จะบอกมันน่าสนใจว่า Keynes was a homosexual, had no intention of having children. We are not dead in the long run. Our children are our progeny. It is the economic ideals of Keynes that have gotten us into the problems of today. เฟอร์กูสันพยายามที่จะบอกว่ารัฐบาลต้องใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวัง เอาบริบทของเรื่องของความเป็นเกย์ของเคนหรือความที่เคนไม่มีลูกออกไป เพราะว่าเฟอร์กูสันเขาขอโทษไปแล้วเขาไม่ต้องการที่จะไปหมิ่น หรือไปพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมอย่างนั้น มันเป็นการไปดูถูกคนทั้งกลุ่มมากจนเกินไป แต่ว่าเฟอร์กูสันพยายามจะบอกว่าเวลาคิดถึงยุคต่อไปเนี่ยคิดถึง รุ่นลูกรุ่นหลานควรจะคิดถึงการใช้จ่ายเงินในรัฐบาลในปัจจุบัน เพราะว่ามันจะทิ้งภาระหนี้สิน ไว้ในอนาคต เป็นคำเตือนของเฟอร์กูสันที่เคยมีต่อคณะกรรมาธิการในสภาคองเกรสของสหรัฐด้วย และเป็นคำเตือนที่น่าคำนึงถึงสำหรับ รัฐบาลของไทยที่มาจากกระแสมวลชน คืออย่างนี้มันไม่มีการแยกกันให้ชัดเจน ในกระแสมวลชนที่ผลักดันรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งให้มาสู้กับรัฐบาลที่มาจากค่ายทหาร หรือมาจากตุลาการภิวัตน์ นั่นก็คือว่ามันมีกระแสมวลชนแน่นอน มวลชนคนเสื้อแดงในที่นี้ที่สนับสนุนเลือกให้พรรคเพื่อไทยนั้นเข้ามา แต่พอถึงเวลาเนี่ยกระแสมวลชนนั้นเนี่ยเป็นกระแสมวลชนเดียวกันที่ดันไปสนับสนุนนโยบาย ประชานิยมในรูปแบบที่มีการสร้างหนี้ ไว้ในอนาคต คราวนี้ในการสร้างหนี้ไว้ในอนาคตเนี่ยมันมีทำได้ทั้งแบบดีและไม่ดีนะฮะ คือเอาตามหลักของจอห์นเมนาร์ดเคนที่เขาเคยบอกว่ารัฐบาลต้องทุ่มเงิน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เคนส์พูดไว้ถูก ถึงเวลาการทุ่มเงินลงทุนเนี่ย บางอย่างทุ่มเงินลงทุนไป ไม่ว่าจะเป็นระยะยาวหรือระยะสั้นมันก็ไม่คุ้มทุน มันก็สร้างภาระหนี้สินไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป มันก็เช่นเดียวกัน นะแรงผลักดันจากมวลชนในเชิงที่มีอุดมการณ์รักษาความเป็นประชาธิปไตย ต้องการให้รัฐบาลทำในสิ่งที่ทำเพื่อตอบสนองความต้องการประชาชนเนี่ยแน่นอนมันควรจะทำแต่ว่าก็ต้องแยกแยะให้ถูก ระหว่างโครงการที่เป็นการลงทุนแล้วสุดคุ้มคุ้มค่าลงเป็นแสนเป็นล้านล้านแล้วมันไปได้ กับการลงทุนในแบบที่ถ้าเฟอร์เกอร์สันเห็นจะบอกว่าเฮ้ย นี่เป็นเคนส์ที่ถูกบิดเบือน แล้วดัดแปลงมาเป็นประชานิยมในรูปแบบที่ ไม่ได้มีผลตอบแทนที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากเพียงพอ เพราะฉะนั้นการชั่งน้ำหนักในส่วนนี้ต้องเป็นการชั่งน้ำหนักที่สำคัญ และเป็นการชั่งน้ำหนักที่ทำโดยรัฐบาล และมีวินัยในรูปแบบที่สามารถบังคับ และหล่อหลอมอย่างค่อยเป็นค่อยไป ให้มวลชนที่ผลักดันรัฐบาลนั้นเข้าใจถึงหลักการ ว่าไม่ใช่ทุกๆอย่าง ที่ทำเพื่อตอบสนองประชาชนนั้น ถึงเวลา จะดีไปหมด แล้วก็จะไม่สร้างปัญหาให้ยุคต่อไป นี่เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าเวฟในการผลักดันรัฐบาลที่มาจากประชาชนเนี่ยมันแรง ถ้าเกิดไม่มีการควบคุม contain ให้นโยบายมีกรอบวินัยแบบที่ควรจะเป็นในแบบที่มีหลักปฏิบัติอยู่แล้วในสากลที่เขายอมรับกันเนี่ย ในที่สุดเนี่ยรัฐบาลนั้นก็จะ สร้างปัญหา ไว้ให้กับลูกหลานยุคต่อไป นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I think what we're seeing is